สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดี FC สู่ผู้สุขคนครับผม เมื่อนี้แอดกะสิมาตามแนวทางของ พ่อพงษ์เนาะครับสมๆของพ่อพงษ์ตะ มาตามกันต่องวดครับผม ของพ่อพงษ์จับคู่กับพ่อเขาพี่น้อง เพิ่นก็ให้ต้าน เพิ่นให้81หางเดียวเม็ดเดียวบนล่างเพิ่นก็ให้78กับพ่อเขาพี่น้องแต่เลขวิ่งของเพิ่นนี่ก็ บนให้วิ่ง1บัดลงล่าง7ล่างให้วิ่ง7กับเขาอยู่นะครับท่านผู้ชม1กับ7มานำกันเลขวิ่งของพ่อพงษ์เนาะพี่น้องเนาะ เลขวิ่ง1กับ7 1กับ7มาด้วยกันเลขล่างออก71เด้อพี่น้องเด้อ เอามาตามกันต่อ บ่ต้องเว้าหลายยายห่างไปรับไปส้มไปเบิ่งแนวทางนำกันครับผม
ดักลากบาดพี่น้องเอ้ยไปสิฮู้จักปานนั้น
เอาพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดี
พ่อสวัสดีครับ
เอาดีวันดี
ครับผมสวัสดีครับ นี่แหละครับ พ่อพงษ์ครับ เซียนคำนวณครับผม เลขกะใส่ได้มาตรฐานอยู่ครับตั้งแต่เฮ็ดคลิปมาบ่เคยหลุดจักเทื่อเลขวิ่งหลุดแต่จับคู่พี่น้อง <laughs> แต่ถือว่าโอเคนะพี่น้องเนาะแต่ถือว่าเลขเราดี
อืม
ดีมากพอสมควรพี่น้องถ้าเบิ่งงวดนี้เราสิจับให้ถือกี่ดอกจับคู่บัดนี้เอาพี่น้อง
ให้พ่อเบิ่งจับ
โอ้เมื่อคืนนี่ เขียนเสียงฝันดีดี
เป็นไง
ฝันว่าจังไดล่ะ
ฝันเขาเอาทองให้เป็นถุงพุ่นนะ
โอ
โอ้้
ทองแท่งได้บัดนี้
ท้องแทงบาดนี่
ครับ
เอาบาดพี่น้อง FC เอาเฮ็ดเลขไว้แล้วไป
โอ้
โอ
เสี่ยงบาดนี่พี่
้
มันคือเข้าท่าแต่เนาะบัดนี้
น้อง เอานะ
โอ้ฝันว่าเขา
เอาทองเป็นแท่งให้เป็นถุงพุ่นนะ
ทองมาให้
โอ
ทอ้งอันเหลื่อมภาพพุ่นนะ
เดือมพระภาพพุ่นน่ะ
ครับ
พี่น้อง FC
ฝันเมื่อคืนนี่ไหม
เราฝันแม่นฝันดีแต่เด้อ แต่ว่า
แต่ว่าก็ เขียนเสีย
คันฝันเห็นท้องคือสิได้อยู่ดอกคันฝันเห็นปลาคอใหญ่แล้ว
บ่เอาแล้วบ่ค่อยใหญ่
ปลาคอใหญ่บ่เอาแล้ว
พอใหญ่มาเอาแล้ว
ฝันเห็นท้องเห็นหยังโอ้มันสิได้เงินตัวนี้งวดนี้ แสดงว่าแนวทางเขาสิมาตัวบัดนี้เนาะ พี่น้องไปเบิ่งบ่
ให้ไปคร่าวๆก่อนเด้อ
คร่าวๆกันพี่น้องเบิ่งพร้อมๆกันนะครับ
ก็บ่ทันได้คำนวณคักปานใด
ครับผมเบิ่งคร่าวๆกันพี่น้อง
ยังมีโค้งสุดท้ายอยู่เนาะพ่อ
มีโค้งสุดท้ายอยู่ พี่น้อง FC พี่น้อง FC โอ
โอ้งวดโอ้บ่มันสิมางวดเถาะ งวดนั่นนั่นมาเนาะ
้พี่น้องมางามแต่เนาะมาถือใจอัน
37
มิมซะเนาะบัดนี้เนาะ โอ
เอาพอ 6 60สิมาบ่
้ 60ก็มาเว้ย
60 สิมาบ่
โอ้บ่ธรรมดาเว้ย เลขงามเว้ย
ฮะ
งามเลย
แต่ว่า ย่านตัวนี้มันลงล่างย่านตัวนี้ ย่านบนมันได้นะเป็นบน
แม่นบ่
อันนี้เฮ็ดบนบวกล่างมาพ่ออันนี้คือบนต่างหากบนต่างหาก
ผมคิดว่ามันจะเป็น เลขล่างตัวนี้นะอันนี้เป็นเลขบน
บนแยกให้แน่ล่างแยกให้แน่
แยกจังได
แยกขีดล่างขีดแม่น
บ่
ขีดไว้เนี่ยบ่
บ่เลขมันสองคู่บนบวกล่างรถบนล่างรถเนาะพ่อเนาะ
เอาบนล่างรถ
บนล่างรถบ่
บ่เพิ่นสิให้ฟันตัวเดียวนะ
โอ้
เพิ่นสิให้ฟันตัวเดียว
คืองวด
อ๋อก็
พ่อเพิ่นก็ให้ตัวเดียวทุกงวดเนาะ
บอกไว้ก็ได้ <laughs> คือ
บอกบ่ FC เพิ่นสิบ่เข้าใจนะเพิ่นสิว่าอันทั้งบนทั้งล่างพร้อมกันบ่หรือจังไดเพิ่นสิถามมันนะ
ว่า มัน
พอพวกเพิ่นให้บนนำบ่60น่ะ73นี่ก็บนบ่จังซี่นะ เกิดเพิ่นว่าพอพงให้6เลขล่างอยู่ไสนะเพิ่นถาม หา FC ถามเลขล่างอยู่ไส
พ่อเพิ่นงง
<laughs>
เลขล่าง
พ่องงพ่องง
ว่ามันสิตัวนี้แล้วล่ะ
โอ้ล่างให้
ล่างนี่60บ่
อ๋อ
เอาพี่น้อง FC
พ่อเพิ่นงง
จังซั่นได้แม่เว้ยโอ้มันก็สิถูก เขียนไปพร้อมบน
ตัวนี้บนบน
เขียนไปทั้งกันมองกันไอ้นั่นละมังว่างกันละ นั่นจังซี่มันค่อยแม่นบนอันนั้นเลย
ล่าง
ล่าง อันนี้แค่คร่าว
โอ้
เข้าๆก่อน้
ๆโอ พี่น้อง FC
แต่ว่าเขียนเสียงมาขึ้น
เอาพ่อเลขวิ่งเด้
ฮะ
วิ่งเด้
วิ่งหยังบาดนี่
วิ่งนี่บ้านได้เด้อ
วิ่งนะติ
เพิ่นบอกได้กับพุ่นละวันที่20 21
20 21
21 20 21
อันนี้เฮ็ดไว้แล้วเอาไปเสี่ยง แม่นบ่นี่
ครับ
เลขซุ่มเนี่ย
อันผมเก่งไหมผมเอาไปเสี่ยงเมื่อคืนนี่
เฮ็ดตัวนี้บ่แล้วเอาไปเสี่ยง
ครับเฮ็ดตัวนี้แหละ
เอาไปเสี่ยง โอ
แล้วก็เสี่ยงเอาหมุนหมอนนะเสี่ยง
้
ฟันเขาท่องให้ถุงบางใหญ่
โอ้โห
ท่องแทงหมดได้
ท้องแข็ง
เลื่อมพระภาพบ่แม่น้ท่องเส้นเลย
โอ บ่แม่นท้องเส้นเด้ <laughs> ท้องแข็งเด้พี่น้อง FC
<laughs> ท่องแทงเลยว่ะ
อันเสียง73หรือเสียง 60
เสียงเบิดผู้โตนี่แหละ
โอ
ทั้ง 60
้
ทั้ง 73
73แล้วก็เลข3ตัวพร้อม
โอ้
เอาไปซ้ำนี่แต่ก่อนเลย
พ่อใส่
เอาไปซ้ำนี่ซะก่อนเนาะใส่
พ่อใส่โลโก้ข้างล่างนำแหน่
ฮะ
โลโก้เขียนชื่อนำแหน่มันค่อยขลัง
โลโก้
เขียนชื่อเขียนนั่นนำ
อันนี้เลขวิ่งยังบ่ได้เนาะพ่อเนาะ
ครับยังไม่ได้
เอาจากอาทิตย์หนึ่ง
เลขวิ่ง
เพราะว่าเลขวิ่งพ่อให้1กับ7เด้
1กับ7เด้งวดแล้วนี่ เลขวิ่งบ่เคยพลาดนะครับเด้อเลขของพ่อพงษ์เฮาบ่เคยพลาดนะครับเลขวิ่ง แต่อยากหลุดแต่จับคู่
แล้วพลวันที่
วันที่
20 21พลทั้งที่เฮ็ด
ครับผม
20 21
ฮู้จักว่าเลขวิ่ง
เอาครับพี่น้อง FC ครับผม นี่แหละครับเป็นแนวทางของ
อันนี้
พ่อพงษ์เนาะครับเนาะงวดที่แล้วก็วิ่งบน1พี่น้องวิ่ง7ล่างกระดันไปออก1บน เอ้ย1ล่าง7ล่างกับ1771พี่น้อง นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางของงวดวันที่2พฤษภาคม2566พี่น้องครับผม เลข3ตัวพ่อพงษ์หางเดียวเม็ดเดียวพี่น้อง273พี่น้องนะครับเนาะ เลข2ตัวเพิ่นก็ ให้73ตรงๆพี่น้อง เลข ล่างเม็ดเดียวแคนแคนพี่น้อง เม็ดเดียวแคนแคนคือหมกหวกหมกหม่ำบ้านเฮานี่ล่ะ60พี่น้อง นะครับเนาะอันนี้เป็นแนวทางของพ่อพงษ์เนาะครับเนาะเลขสูตรเลขคำนวณเพิ่นครับผม เอาเลขสุดนี้เฮ็ดเลขสุดนี้แล้วพี่น้องไปนอนฝันพี่น้อง ฝันว่า มีคนเอาทองมาให้ ทองบ่แม่นทองเส้นเด้พี่น้อง บ่แม่นทองหยิบทองหยอดเด้ทองแท้ๆนี่ล่ะว่าซั่นว่าเป็นทองแท่งพี่น้อง ให้มาถุงพายหนึ่งบ่
ครับ
โอ้ตั้งถุงพายหนึ่งพี่น้องเอ้ยถุงพายหนึ่งบ่แม่นน้อยๆเด้ครับถุงพายหนึ่งหลายเติบเด้ พี่น้องแสดงว่าเลขสิเข้า ผมว่าคิดว่านะถ้าฝันว่าได้ก็คือสิมานะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้อง เอาไปพิจารณาเป็นแนวทางได้พี่น้องเด้อหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลครับผม เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีเนี่ยนะครับเด้อพ่อจะมีกำลังแรงใจ ไปหาแนวทางมาฝากพี่ตอนน้องครับผม แคปหน้าจอแล้วก็ ให้โชคหมานำกันเด้อครับเด้องวดวันที่2พฤษภาคม2566ครับผม แนวทางมีซ้ำนี่แหละครับ กราบสวัสดีครับผม
มั่นใจบ่พ่องวดนี้
โอ้ยคืออยู่เด้
คืออยู่บ่พ่อ
<laughs>
บ่มั่นใจแต่ว่าคือ
มันก็คือตัวฝันได้ทองถุงบางใหญ่เนาะ <laughs> ฝันได้ทองถุงบางใหญ่
โอ้ โอ้ฝันว่าได้ทองบ่มั่นใจแต่ว่าคือ
คือ
เออ
แต่ว่าบ่ทันได้คักปานใดเดี๋ยว
แต่ยังบ่ได้คักต้อง วันที่เท่าใดก็พอวันที่21 22
วันที่21 22
21 22 ก็สิได้เลขวิ่งเนาะครับเนาะ
21 22มาใหม่
ก็สิได้เลขวิ่งเพราะว่าเลขวิ่งพ่อมันบ่หลุดเด้ เลขวิ่งพ่อมันแม่นเลขวิ่งพ่อแม่นอยู่เด้
เลขวิ่งบ่หลุดนะเลขวิ่งแล้วบ่หลุด ของเราบ่หลุดจักเทื่อได้เลขวิ่งแต่เฮ็ดติดตามเรามาเนี่ย
ให้วิ่งหนึ่งรอบบางหนึ่งนี่เสือกลงล่างบ่
มันไป
บ่แต่ว่าล่างพ่อก็ให้วิ่ง7เด้มันมานำกัน
บ่
มันมานำกันเด้
ล่างพ่อก็ให้วิ่ง 7
ล่างก็วิ่ง7เด้
โอ้ก็ถืออยู่ก็ซั่นเนาะ
บนวิ่ง 1มันบัดมานำกันเลขวิ่งบัดนี้
บนวิ่ง1 เนาะ
เลขวิ่ง
ล่างวิ่ง7บนวิ่ง1ยังว่ามันก็มา71ล่างนั่นเด้เฮาก็เข้า7อยู่บ่ได้เอาหนังสือพยานหลักฐานอยู่หั่นมาให้เบิ่งยังว่า ได้ลืมอยู่หน้ารถพุ่นน่ะ
เขียนให้8ตัวเนาะ12 15แล้วก็11 10แล้วก็
พี่น้องแคปหน้าจอไว้แล้วครับเด้อ
61 61กับ 71
แคปหน้าจอไว้ของพ่อพงษ์ส่วนบนก็ให้
71 แล้วก็ 31 81
จักผมบ่เห็น 71 ผมนะ
273 ส่วนสองตัวก็
จำได้ครับวันนั้นหรอวะ
ว่า
73ล่างให้หางเดียวเม็ด
เอามันถือ
ผมเห็นแต่ 78
เดียว
เอามันถือกี่ตัวนี่71มีอยู่
ผมนี่
60
เนาะ
ผมเห็นแต่ 78เห็นแต่78ผมนะ
ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ บนล่างตรงๆ
ผมมารอบใดผมรอบแรก
รอบแรกของเรา
เอาตามนี้ครับผมมักกะจัดขัดกระพานตัวเลขเป็นแค่แนวทาง
แล้วรอบนั้นผมบ่เห็น รอบ
งวดวันที่16เอ้ยงวดวันที่16ว่าท่านงวดวันที่2 พฤษภาคม 2566ขอให้ครับวันที่2ครับผมวันที่1วันแรงงานครับ ขอให้สุขๆกันหมันเรื่องๆแห่งสุขสุขคน
เจ้าเขียนให้เจ๊แดงวะ 71
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เอออีเวน
แม่นเจ้าเขียนให้เจ๊แดง
เขียนให้เจ๊แดงอ่ะ4อัน8สุดนะ
เจ้าให้หลายตัวของเจ๊แดงนะ81 31แล้วก็71แล้วก็61แม่นบ่เจ้า
เออ 61
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
ให้เขียนให้เจ๊แดงให้ซุมดอลลาร์พุ่น